สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการปลูกหอมหัวแดงกันปลูกอย่างไรให้ออกรากแตกยอดงามนะครับ ขั้นตอนแรกก็เตรียมหอมหัวแดงลักษณะแบบนี้มานะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ทำการเตรียมดินสำหรับเพาะปลูกนะครับ หรือจะเป็นขุยมะพร้าว ชุบน้ำก็ดีนะครับ จากนั้นก็ทำการ ราดน้ำครับ ราดน้ำให้เพื่อให้ดินเขา อ่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการ ปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกของหอแดงออกนะครับ ลอกเปลือกครับผม แกะเปลือกออกเลยนะครับ ให้เหลือเฉพาะเปลือกเขาด้านในชั้นในสุดนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการเกาครับ เกาส่วนรากนี่นะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ เกาให้สะอาดนะครับ รากเขาก็ได้ออกได้ดีนะครับ แล้วเราก็มาดู หัวที่2กันนะครับ ทำการ ปอกมันนะครับ เปลือกออกให้หมดนะครับ เหลือเฉพาะด้านในสุด แล้วก็ทำการเกานะครับเพื่อนๆนะครับ เกาให้สะอาดนะครับ ตรงนี้ เกาเปลือกให้สะอาดครับ จากนั้นแล้วก็ปาดส่วนด้านบนหัวนะครับออก ให้ถึงแกนในนะครับ ให้ถึงแกนยอดเขานี้นะครับ ให้เห็นนะครับ ถ้าเห็น ตรงนี้ก็จะทำให้เขาแตกยอดได้เร็วนะครับ ครับ จากนั้นก็ทำการทิ่มลงดินเลยครับ ทิ่มไปแค่ครึ่ง หอมก็พอนะครับ แล้วก็กะเอานะครับ แค่ครึ่งหนึ่งก็พอ ไม่ต้อง ทิ่มไปจนท่วมหัวนะครับ จะทำให้เวลารดน้ำ น้ำไม่ ขังทำให้เขาเน่านะครับ จากนั้นเราก็ ห่มฟางครับ กันหน้าดินแห้งนะครับ หรือกันนกกันไก่มาจิกนะครับ จากนั้นก็ทำการรดน้ำครับรดน้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เราก็นำไปไว้ ที่แสงแดดลำไรนะครับ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับ เพื่อนๆครับ ขอขอบคุณครับ